ทำจมูกได้ สาม เดือนแล้วค่ะ คุณหมอก็จัดให้ตรงตามใจเลยค่ะ งานเข้ามาเยอะมาก คือชอบมากค่ะ ทุกคนคือทักหมดว่าสวยขึ้นนะ ตั้งแต่ทำจมูก ทำทีเดียว สวยทีเดียว แล้วก็จบทีเดียวเลย สวัสดีค่ะ ชื่อนัตตี้ค่ะ ทำจมูกกับคุณหมอโกวิทได้ สาม เดือนแล้วค่ะ ทำแบบเปิด เพราะว่านัตตี้เป็นคนที่จมูกเนื้อน้อยมาก ก็เลยทำตามที่คุณหมอแนะนำ แล้วก็ผลตอบรับกลับมาได้ดีมาก เมื่อก่อนมีงานถ่ายแบบติดต่อมาแต่ไม่กล้าที่จะรับเลย เพราะว่าไม่มั่นใจในหน้าตาในตอนนั้น แต่ตอนนี้จมูกปังมากค่ะ งานเข้ามาเยอะมาก กล้าที่จะรับงาน กล้าที่จะถ่ายแบบ แพลนต่อไปคือหน้าอกค่ะ เร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอน แล้วก็มั่นใจคลินิกของคุณหมอโกวิทที่สุดแล้วค่ะ รู้จักกับคุณหมอโกวิทมีเพื่อนที่ทำนมอยู่ที่นี่ด้วย เพื่อนก็บอกว่าให้ดูรีวิวไปเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นคือเรามีเพื่อนฝูงเยอะแล้วอายเพื่อนมาก เวลาที่แบบเห็นเพื่อนหน้าตาสวยมีจมูกมีนม แต่เราไม่มีอะไรเลย ก็เลยมาทำ ทำทีเดียวสวยทีเดียวแล้วก็จบทีเดียวเลย มาทำคือไม่ได้ fix คุณหมอเลยว่าจะทำทรงไหนทรงไหน แต่คือบอกคุณหมอว่าคุณหมอคะขอให้เข้ากับหน้าตานะคะ แล้วคุณหมอก็จัดให้ตรงตามใจเลยค่ะ จมูกปัจจุบันตอนนี้คือชอบมากค่ะ ทุกคนคือทักหมดว่าสวยขึ้นนะ ตั้งแต่ทำจมูก เป็นความแบบภูมิใจอย่างหนึ่งเลยค่ะ ในการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต บริการที่นี่ดีมากค่ะ ที่คลินิกคุณหมอติดตามอาการตลอดค่ะ ไม่เคยห่างหายไปไหนเลย ให้มาดูจมูกสอบถามอาการทุกครั้งเลยค่ะ บริการดีมาก
สวัสดีครับน้องเนตตี้สวัสดีครับวันนี้มาติดตามผลนะหลังจากผ่าตัดเสริมจมูกแบบเปิดนะของเราแบบเปิดแล้วก็หมอรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมด้วยตอนนี้สามเดือนละ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือนเนี่ยจมูกเนี่ยเข้าที่พอดีนะครับมันหลังจากนี้มันจะไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้ละในช่วงสองอาทิตย์ก็สวยแล้วหนึ่งเดือนสวยขึ้นมันจะดูดีขึ้นอีกจนตอนนี้คือมันเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าจมูกเราจะไม่เปลี่ยนแล้วมันจะไม่ยุบบวมอะไรอย่างนี้แล้วเพราะมันเข้าที่ทุกอย่างจำภาพสามเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ถ้าหน้าตรงก็ชัดเจนว่าตรงนี้จมูกมันไม่มีเลยจมูกเนี่ยมันเป็นส่วนกลางใบหน้านะครับพอมีจมูกดูเด่นขึ้นหน้ามันดูดูสวยขึ้นและอันนี้หน้าตรงนะครับให้ดูหันข้างเห็นไหมครับชัดเจนพอมีจมูกจมูกมาเห็นไหมหน้าดูดีขึ้นมองจากภาพเนี้ยดูแล้วน่าจะขาดอะไรอยู่
คางค่ะ
ใช่เดี๋ยวก็อาจจะต้องมาเติมคางใช้ฟิลเลอร์หรือผ่าเสริมก็ได้ครับคางอีกนิดนึงก็จะดูดีกว่านี้ของเนตตี้เนี่ยตอนนั้นหมอทำแบบเปิดข้อดีของการทำแบบเปิดคือเราสามารถไปจัดการโครงสร้างข้างในปรับให้ปลายมันพุ่งขึ้นแล้วก็ซิลิโคนที่ใช้หมอก็เหลาเข้ารูปด้วยเพราะฉะนั้นทุกจุดตั้งแต่สันจมูกลงมาจนถึงปลายเนี่ยผ่านการเหลาแต่ละมิลลิเมตรเป๊ะเป๊ะเป๊ะกับจมูกของเราเลยแล้วก็ของน้องเนตตี้เนี่ยหมอออกแบบให้เข้าจมูกเลย
ใช่
อ่าแล้วก็วางปลายด้วยด้วยเนื้อเยื่อเทียมนอกจากป้องกันการทะลุได้มันทำให้ปลายดูพุ่งขึ้นสวยขึ้นมีหยดน้ำขึ้นจมูกสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ปลาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนตตี้ทำมาแล้วเนี่ยถ้าปลายสวยมันจะทำให้จมูกทั้งแท่งเนี่ยคือดูสวยไปทั้งไปไปทั้งหมดเลยแล้วหน้าเราก็ดูสวยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเนตตี้ถึงว่าเอ้ยทำไมมันสวยจังอ่าเพราะนี่แหละเพราะปลายมันสวยตอนเข้ามาตัดเจ็บไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ หนูกลัวมาก กลัวจริงๆ ครั้งแรกด้วย กลัวเข็ม กลัวหมด กลัวทุกอย่าง
อืม
แต่คือเราเชื่อใจเชื่อใจตรงนี้ก็
อืม อืม
ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะไม่เจ็บเลยจริงๆ
อืม บวมช้ำไหม
ไม่เท่าไหร่
คนที่อยากเสริมจมูกหลายๆคนเนี่ยหมอเชื่อเลยว่าถ้าเขาได้ดูคลิปนี้นะก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ยถ้าฉันทำด้วยก็จะต้องเปลี่ยนแบบน้องเนตตี้นี่แหละแล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนเพจที่เขากำลังลังเลอยู่เอ๊ะว่าจะเสริมจมูกดีไหมเสริมที่ไหนดีเสริมแบบไหนดีเขาเห็นน้องนี่เขาจะได้ไอเดียเลยแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำแบบไหนไงขอบคุณน้องเนตตี้มากนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่ยังลังเลนะคะ ที่จะศัลยกรรม เชื่อนัตตี้เถอะค่ะ มาทำกับคุณหมอแล้ว การงานทุกอย่างคือปังมากค่ะ มาลองปรึกษากับคุณหมอดูนะคะ คุณหมอใจดีมากค่ะ ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ